สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ว่าจะมาดักงูครับ ดักไว้นี่ครับ ร่องน้ำนี่ครับ หมายแรก โอ้นี่ครับ ร่องน้ำครับเดี๋ยวดักกันครับ เรียบร้อยครับ ดักไปแล้ว เป็นที่ใต้ล้นไฟฉีดน้ำหอมเก่าแล้วครับ ไปหลังต่อไปครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะดักไปลงน้ำนี่คือเก่าครับ อันนี้ห้อยตีนอยู่ครับ นี่ เดี๋ยวจะดักไว้ตรงนี้หลังนึงครับ ดักไปแล้วครับเรียบร้อยฉีดน้ำหอม ไปครับ หลังต่อไป นี่ครับเป็นร่องน้ำครับ นี่ก็เป็นร่องน้ำเดี๋ยวว่าจะดักไว้ตรงนี้นะครับอีกหลังนึงครับ เรียบร้อยครับฉีดน้ำหอม ไปต่อครับ นี่ครับ น้ำโอ้นี่น่าจะเป็นทางหนูแล้วครับนี่ เฮ้ยมันแหวกมา ครับดักไว้นี่ครับหลังนึงครับ เรียบร้อยครับฉีดน้ำหอม กะ เดี๋ยวจะขอรักมันเสร็จก่อนนะครับ เวลาตอนค่ำหมดครับจังจะออกมาเบิ่งกับดักอีกเทีนึง ไปครับ สวัสดีตอนแรงครับ ได้เวลาเบิ่งกับดักแล้ว ออกมาเบิ่งกับดักที่ดักไว้ ตอนหัวค่ำนี่ครับ ว่าสิหมานบ่โอ้หมอกลงคักเลย มาเบิ่งหลังแรกกันเลยครับ เห็นละ อ๋อกับดักทำงาน อืมทำงานแต่บ่โดนครับ เบิ่งร่องรอยเบิ่งด้วยล่ะ อืม เดี๋ยวดักไปต่อครับ เรียบร้อยครับ เบิ่งหลังต่อไปครับ เป็นไม้ร่องน้ำครับ เอา หงายท้องปังงัง นั่นนั่นเรียบร้อยครับ เก็บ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 โอ้ เรียบร้อยครับ ดักไว้บนเก่า มาเบิ้งอีกหลังต่อไปครับ ตรงข้ามกันเลย หลังนี้พอทำงานครับยังอยู่ที่เก่า ไปครับ หลังต่อไป เบื้องหลังนี้ครับ เป็นร่องน้ำเหมือนกัน บ่ทำงานครับ เบื้องหลังต่อไปกันเลย นี่ก็เป็นร่องน้ำเหมือนกันครับ อู้ดักไปพุ่น บ่ทำงาน ไปต่อครับ หลังนี้ก็จะเป็นร่องน้ำเหมือนกันครับ บ่ค่อยมีทางดอกดักอาศัยดักตามร่องน้ำเอา ว่าสิมานบ่ เอายังอยู่คือเก่าครับ ปูน ไปครับ มาครับเบื้องหลังนี่ครับ เป็นไม้ร่องน้ำเหมือนกันนี่ ร่องน้ำผ่านปื๊ดมา เป็นกับดัก โอ้โหนี่ โอ้ยังอยู่คือเก่าครับ นี่ครับ ไปครับ มาครับเบื้องหลังต่อไปครับ ร่องน้ำคือเก่า บ่ทำงานครับ พูน ไปต่อครับ กันมันมันอยู่ครับมาแล้วแต้มหนึ่ง ไปครับหลังต่อไปอยู่ข้างหน้านี่ครับ อยากไปลงน้ำคือกัน เป็นไงเนาะ โอ้ยังอยู่คือเก่าครับ หลังต่อไปครับ ครับอีกหลังนึงอยู่ข้างหน้านี่ครับ เป็นไงครับ ยังมาทำงานครับ นี่ ไปครับ มาครับอีกหลังนึงอยู่ข้างหน้านี่ครับ ดักไว้ว่าจะเป็นไง บ่ทำงานครับ ยังอยู่คือเก่า อีกหลังนึงก็อยู่นี่ครับ ยังบ่ทำงานครับ ยังอยู่คือเก่า ไปต่อครับ มาครับอีกหลังนึงครับอยู่ลงน้ำคือเก่า เห็นล่ะ อืมยังบ่ทำงานครับ ไปครับไปครับ เหลือสองหลังสุดท้าย มาครับ โอ้ยังบ่ทำงานครับ มาเพิ่งหลังสุดท้ายครับ เป็นยังไง บ่ทำงานครับ ครับยังอยู่คือเก่า ไปครับหลังสุดท้ายแล้ว เข้าบ้านนะครับบ้านนี้ สรุปผลแรงนี่ครับ หนึ่งแต้มสวยๆหมานอยู่เด้อว่ากระได ไปครับ มื้อเช้าจะออกมาเบิ่งกับดักอีกครับ เจอกันมื้อเช้าครับ ไปครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ โอ้หมอกลงจัดเลย อากาศกำลังดีครับ มาเบิ่งกับดักครับ ว่าสิมานบ่ตอนเช้าเนี่ย พอได้แกงได้ขัวบ่ เบิ่งหลังแรกครับเป็นไง บ่ทำงานครับ เก็บกับดักครับ เบื้องหลังต่อไปครับ เป็นไงเนาะ อืม โอ้โห ทำงานอยู่แต่ว่าบ่โดน บ่ถึก หลังนึงครับอยู่ในร่องน้ำเหมือนกัน เป็นไงหลังเนี่ย มาทำงานครับ ยังอยู่คือเก่า อีกหลังหนึงอยู่ข้างหน้านี่ครับ เป็นไง บ่ทำงาน หลังหนึงอยู่ข้างหน้านี่ครับ นี่ก็บ่ทำงาน มิดจริงๆ เก็บกับดักกลับบ้านโอ้ย เสียงดีตะยันนะ เบื้องหลังนี่ครับเป็นยังไง มาทำงานครับ เก็บครับเก็บ เบื้องหลังนี่ครับเป็นไงครับ เอาเรียบร้อยดีครับ นั่นนั่นนั่น ไงทองปังงาง เรียบร้อย มาอังเดเนาะ หนูทองขาวให้หำบักนี่บัดนี้ เอาได้คือกันครับ ถือว่ามัน มาครับเบิ้งกับดักหลังนี่เบิ้งดู บ่ทำงาน มิดจริงๆคือเก่า หลังต่อไป หลังนี้ครับ เป็นไดเนาะหลังนี้เนาะ อยู่คือเก่าครับ มีจริงๆ เบื้องหลังนี้ครับ บ่ทำงานอีก อ้าวมันเบิดสมีบ่หนูนี่ เก็บครับเก็บ เบื้องหลังนี้ครับ โอ้กับดักบ่ลัน ห้อยมันลากไป นี่ครับดักไว้โล่งๆตรงนี้เด้อ มันลากมาพี่ โอ้กับดักบไดโมดิฟายเป็นที่เนาะ เออไปครับ เอาหลังนี้เป็นได ยังอยู่คือเก่า บ่ทำงาน หลังนี้ก็บ่ทำงาน เก็บกับดักครับ เบื้องหลังนี้ครับ หลังนี้ก็บ่ทำงานอีก เออแปลกเก็บเก็บเก็บ หลังต่อไปครับ บ่ทำงานครับ เก็บเก็บเก็บ เมืองหลังนี้ครับเป็นไรบุ ยังอยู่คือเก่า บ่ทำงานอีกแล้วเก็บเก็บ เบื้องหลังนี้ครับ เป็นไรบุเนี่ย โอ้บ่ทำงานครับ อยู่เหมือนเดิมเลยเก็บเก็บเก็บ เบื้องหลังนี้ครับเป็นไง โอ้เรียบร้อย หงายท้องปังงัง เก็บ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  สวยงามครับ แต้มที่สองมาแล้วโอ้ มัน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  หลังสุดท้ายครับ สุดท้ายแล้ว มิดอิงติ้ง กะ ไว้สำนีก่อนนะครับ ดักหนูมือนี่ คืนนี้กะ ได้ไปแต้มหนึ่ง เนี่ยรุ่นนี้นะครับรุ่นเดียวกัน นี่กันท้องขาวเศร้านี่ สองแต้ม หนูท้องขาวนี่มาจากไหนบุ การหากินแบบบ้านนอกกะ มือหมานกับหมานมือประมาณกับจ้ำเจ้าแล้วครับ กันบุขี่รถเข้าตลาดนะ ไปแล้วครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดติดตามด้วยเด้อเป็นกำลังใจหน่อยนะครับ